ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC ของเขยอีสานเกษตรพอเพียงมื้อนี้ครับ นอกจากที่ผมเฮ็ดเกษตรประมาณที่เคยลงไปแล้วเนาะครับที่อันไอ แรกๆคือผมเฮ็ดอันนี้ก่อนนี่ครับเฮ็ดสวนองุ่นนะครับนี่องุ่น เฮ็ดสวนองุ่นก่อนคือแรกๆลงเลยนี่ครับลงคือลงองุ่นเลย ลงไว้52ต้น แล้วก็มาขยายอีกขาย12ต้นเป็น104ต้น นะครับทุนสูงขนาดเลย ทุนสูงหลาย ก็ประสบความสำเร็จบ่ก็สำเร็จอยู่ครับ แต่ว่าองุ่นมันต้องขายราคาแพงนะครับ ราคามันสูงนะครับพอสูงปุ๊บแล้วก็ลูกค้าก็มีเฉพาะกลุ่มครับลูกค้าเฉพาะกลุ่ม แล้วก็การดูแลก็ยุ่งยากครับยุ่งยากอีหลีองุ่นนี่ เป็นพืชที่ มีเสน่ห์แต่ว่าการดูแล ยุ่งยากหลายขั้นตอนนะครับบ่แม่นอยู่ๆปลูกแล้วสิออกลูกง่ายๆได้คือผลไม้อย่างอื่นครับ เห็นแล้วมันตื่นตาตื่นใจครับมีเสน่ห์ สิ่งที่สำคัญครับถ้าอยากเฮ็ดองุ่นประสบความสำเร็จจะต้องมีร้านอาหารหรือว่ามีร้านกาแฟครับ ร้านกาแฟ อันเหลืองๆนี่คือเป็นสาร ที่ดักจับแมลงนะครับบ่แม่นล่อแมลง มันมีสารบางตัวที่เป็นล่อแมลงเราล่อแมลงวันนะครับแทนที่เขาสิ ให้แมลงเขาบ่เข้าในสวนกลับเป็นล่อแมลงแทน <laughs> ก็เลยบ่เอามาใส่นี่ครับ องุ่นเป็นองุ่นพันธุ์แบล็กโอปอองุ่นไร้เมล็ดครับแปลงนี้ปลูกมา2 ปีกว่าๆแล้วครับผลผลิตรอบนี้หลายคักดกคักดกแน่ ก็เลยอยากให้ FC ทุกคนได้เบิ่ง ได้พิจารณาต่อไปว่าถ้าเฮาสมมุติว่าเฮาอยากเฮ็ดอีหยังที่มันโอ๊ยขอโทษนะครับมันนั่น ไอ้กล้องบ่อยู่นิ่ง <laughs> บ่ได้มีกล้องตกขาตั้งกล้องเนาะครับเนาะ ก็คือผู้น้องอยากได้เฮ็ดอีหยังจักอย่างหนึงนี่ มันบ่มีอีหยังที่ง่ายครับ ไม่มีอะไรที่ง่ายเลยครับ บ่มีแต่ว่าก็บ่เกินความสามารถของเฮาบ่เกินความสามารถนะครับ สามารถให้คำแนะนำได้ระดับหนึ่งคือช่วงนี้ผมมาหยังครับมาตัดออกมาตัดถิ่มภาษาองุ่นเขาเรียกว่าซอยองุ่นก็คือ ช่อที่มันบ่งามช่อที่มันบ่สวยนี่ครับสมมุติช่อทั้งช่อทั้งสี่นะครับเห็นบ่นี่ครับนี่ ตัดถิ่มเลยครับ ตัดถิ่มบ่ยุงก็เริ่มมาแล้ว นี่ครับช่อขนาดนี้แล้วตัดถิ่ม นี่ก็มีครับตัดถิ่มไปเลยเพราะว่าช่อนี้มันเล็กแล้วก็อันมันก็จริงๆมันก็สิสุกอยู่ เอาไปดองได้อันนี้กินได้แล้วนะครับนี่กินไปแต่ว่าดองได้หมายว่าดองกินได้แล้ว ดองเป็นองุ่นดองแต่ว่า <laughs> มันมีเวลาเฮ็ดผู้เดียวนะครับมีเวลา มันก็เริ่มเพิ่มแล้วครับนี่เริ่มเขาเรียกภาษาองุ่นเรียกว่าเข้าสีนะครับเข้าสีเริ่มเพิ่มแล้วนี่ครับนี่องุ่นเข้าสีมันที่สุกครับมันเพิ่ม นะครับ ตอนแรกผมคำนวณไว้ว่ามันติสุกประมาณ ออกพรรษาครับนี่เพิ่มแล้วครับ แต่ว่า ปัดมาถึงวันนี้มันอาจจะเป็นนิดฟ้าอากาศครับ เริ่มสุกแล้ว อันนี้ นกก็เริ่มเข้ามากินแล้วนี่ครับ องุ่นที่กำลังเฮิมนี่องุ่นที่เขาสีที่เป็นสีเป็นสีสวยสวยงามครับ สีเขียว สีเหลืองสีแดงครับมันก็มันคล้ายๆกับลูกปัดเนาะ นะครับเพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องเฮ็ดเกษตรกรพี่น้องเกษตรกรที่เฮ็ดอยากเฮ็ดสวนเกษตร แบบผสมผสานนะครับดีที่สุดนะครับดีที่สุดอย่าจะเฮ็ดเชิงเดียว ปลูกกล้วยปลูกหยังก็ได้ปลูกได้หลายอย่างครับ กินจนอิ่มก่อนนะครับจังขายแล้วขายทุกอย่างที่เขาปลูกนะครับเด้อ <laughs> เฮ็ดแล้วปลูก แล้วขายครับขายไม่ต้องเอาไว้เหลือก็ขายบ่เหลือก็ขายครับแต่ว่ากินกันแต่ว่าถ้ามีซะแท้มีจริงๆมีซะแท้แล้วก็บ่ใครกินเท่าใดครับมันอิ่มเนาะมันอิ่มมันสิเบื่อนะครับนี่ครับ องุ่น <laughs> นะครับ สวยงามบ่สวยงามอยู่แต่ว่าการดูแลก็ยากถ้าผู้ใดสนใจหรือว่า อยากลองมาปลูกเบิ่งก็ เข้ามาเบิ่งในสวนกันนะครับเด้อหรือว่าสวนใดก็ได้ อย่าสะฟ้าไปซื้อกล้าเขาไปปลูกกล้าในเฟซในไลน์หรือว่าในตลาดนะครับไปปลูกแล้วมันดูแลยากมันสิบ่ได้กินแล้วมันสิมี ความคิดอีกแบบนึงถ้าเฮาบ่มาเบิ่งก่อนนะครับ ครับ ครับสวัสดีครับกดไลค์กดแชร์นะไม่ได้ครับเด้อข้างล่างนี่ข้างล่างนี่ข้างล่างนี่ <laughs> สวัสดีครับ